เอาละครับผมการสวัสดีครับเข้าสู่ช่องซิกได้ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมนารูโตะกันอีกแล้วนะครับผมกับ Naruto Chakra Resonance นะครับผมนะจากแอปพลิเคชัน X7 Game นั่นเองใครอยากดาวน์โหลดมาได้ด้วยกันนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือใครจะเล่นผ่าน Emulator นะฮะ LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันเนาะหรือจะสแกน QR Code นะฮะที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่านารูโตะภาคนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะผมนะนี่เซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์524เลยนะคนดูโอ้โหเซิร์ฟเปิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ล่อไปซะ500กว่าเซิร์ฟแล้วครับผมแน่ เริ่มเกมมาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนารูโตะ9หางนะคนดู อันนี้นี่เป็นตัวระดับ SP เลยนะครับ ไหนลองกดเรียกร้องดิ เฮ้ย เริ่มเกมมาคือมันแจกเลยว่ะคนดูเนี่ย เริ่มเกมมาเขาแจกไอตัวนารูโตะให้เราเลยนะครับผมนะ จิ้งจอกเก้าหาง ไหนเราดูดิ เอาลงทีมก่อน อ้าวมันยังไม่ให้เราเอาลงทีมนี่หว่า กดคูณได้ไหมเนี่ยอ๋อได้อยู่ กลับเมืองหลักก่อน กดรับสมัครไปครับผม โอ้โหภาพอย่างสวย แบบตามแบบฉบับอนิเมะเลยนะคนดู เป้ง โอ้ นี่ขนาด summon นะเนี่ย คลิกนินจาสามารถ อ๋อ ไอตัวเมื่อกี้มันยังไม่ได้นี่หว่าผมก็นึกว่าได้มาแล้ว ไอตัวนารูโตะ SP เมื่อกี้ เดี๋ยวลองไล่ดูไปเรื่อยๆก่อนนะ เซิร์ฟไหนที่แบบ แจกของเยอะเดี๋ยวมาเล่นแม่งเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมี item code แจกเหมือนเดิมนะคุณดูนะ มี item code แจกเหมือนเดิมแล้วก็ ทางด้านของการปรับ speed นะครับผมความเร็วเนี่ยเราปรับคูณ10ไปเลยแล้วก็การแปลภาษาครับผมจากภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน จะได้แปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะฮะนี่ กดแปลภาษาก่อน ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็กดปิดได้นะคนดูนะแปลภาษาเนี่ย กดปิดได้เลยถ้าไม่ได้ใช้ อุ้ยโจจิครับผม โอเค ตัวฟรีตัวฟรี โจจิวัยรุ่น อ๋อนี่ไงคนดูเวลาเราผ่านด่าน 1/8 มันจะได้คาคาชิด้วยนะ แจกคาคาชิด้วยนะ นี่เป็น summon ครับผมกดข้ามไปเลย โอเคได้นารูโตะ SSR มา1ตัว ตัวร่างใหญ่ อ่ะอัพไปก่อนครับผม อ๋อนี่จับเซตจับเซต อันนี้กิจกรรมออนไลน์นะครับผมนะ ตอนแรกๆเขาจะฝึกสอนก่อนนะฮะ กดนั่นกดนี่ นี่อะไรเนี่ยอ๋อ ทองผ่านด่าน เห็นเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้ตัวละครมันเยอะอยู่นะ พวกโอบิโตะพวกอะไรก็มีเหมือนกันนะเซิร์ฟเนี้ย อันนี้เป็นอ๋อ รหัสเชิญเพื่อนของฉัน เชิญเพื่อนได้ของด้วยเหรอวะเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ย เดี๋ยวรับของก่อน ตั๋ว summon เดี๋ยวต้องจำไว้นะฮะว่าภาคไหนภาพมันสวยบ้าง โอ้มันได้วันที่2นู่นว่ะคุณดูเนี่ย นารูโตะอะ ตัว SP อะ แล้วก็ทางด้านของวันที่8วันที่8นี่ได้ SP บวกนะ มีทางด้านของอุจิวะซาสึเกะนะฮะแล้วก็ นารูโตะรุ่นที่7นะครับผมร่างโฮคังเงะนะคนดูดู skill มันเด โอ้โห เซิร์ฟนี้น่าสนใจนะพูดถึงอะ เนี่ย นี่ไงคนดูอุจิวะโอบิโตะ นี่ ตัวระดับ SP นะ SP บวก แต่มันต้องเติมเงินว่ะ เช็คอิน อันนี้ของฟรีนะฮะรับมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดเสียงไอ้นี่ก่อน เสียงเพลงก่อน อ่ะ ของฟรีของฟรีอันนี้68หยวน308เอ้ย328หยวน VIP 12อ๋อนี่ไงคนดู VIP 12ได้อุจิวะอิทาจินะ อันนี้ V10 อันนี้ตอนนี้เรา V เท่าไหร่โอ้ V12 เลยเหรอ มาถึงมันแจก V12 เลยว่ะคนดู เดี๋ยวผมลองใส่ item code ดูก่อน item code ใส่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงรหัส เดี๋ยวกดก่อน กล่องของขวัญ มีคูปองแจกด้วยนะ คูปองฟรีด้วยนะ 6,480 แน่คนดูคูปองตรงเนี้ย โอ้โห ตึงจัดตึงเปี้ยเลยเดี๋ยวเราค่อยใช้นะครับผม ใช้วันต่อวันด้วย อันนี้เป็นกิจรับของขวัญเดี๋ยวกดรับก่อน จะได้ ใส่ง่ายๆหน่อย อันนี้โค้ดที่1นะคนดูไม่ ได้อะไรมาวะเนี่ยไหนดูซิ อ๋อได้4อันได้4อันโอเค อันนี้โค้ด2 FL 888เนี่ยได้กี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 5อัน โค้ด3ครับผม โอ้อันนี้น่าจะได้เป็นตัวละครนะคนดู วิญญาณสงคราม6ดาว นี่ไง สามารถเลือกได้นะผมนะ มีประมาณ9ตัวละครคนดู มีซาบูสะด้วยดูดิ นารูโตะร่างเด็ก แต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตัวพวกนี้มันเป็นตัวแบบตอนเด็กหมดเลยอะ ดูดิ อ่ะ กล่องอะไรวะเนี่ย มีทั้งหมด5โค้ดนะคนดูนะเนี่ย มันจะมีทั้งหมด5โค้ดด้วยกันนะฮะอย่าลืมมาใส่กันด้วยนะคนดูเดี๋ยวผมไปกดใช้ แพ็กเกจ50กล่อง VIP อุปกรณ์ อูจิวะมาดาระระดับ SP เลยว่ะ เดี๋ยวนะผมซื้อไหนดีวะเนี่ย อันนี้ของ V10 ท่านผู้ชม อันนี้ V12 อ่ะเดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ328หยวน ปัจจุบันคุณมี60เงินสด ซื้อได้ไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่ อุ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวมันกดใช้ยังไงวะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย คูปองเนี่ย ไม่มีขั้นต่ำ ใช้ได้648 648คูปอง เฮ้ยมันเป็นลดราคาหรือว่ามันเป็นแบบซื้อได้เลยวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อุจิวะมาดาระ1,600อ๋อมันต้องซื้อแบบยอดใหญ่ไปเลยอ่ะคนดู อ่ะผมซื้ออันนี้เลยก็แล้วกัน นี่ไงมาละนะครับผมอุจิวะมาดาระ70เศษซื้อได้อีกไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน กาละ30หยวนอันนี้บัตรสุ่มแน่เลยอันเนี้ยพวกเนี้ย แต่เราซื้อเป็นตัวละครมาเลยน่าจะดีกว่านะ ซื้อเป็นตัวละครมาเลยน่าจะดีกว่าบัตรสุ่มไม่น่าต้องซื้อหรอก ไล่ตัวอิทาจินี่เราซื้อได้ป่าวะเนี่ย เนี่ยดูดิ ปัจจุบันคุณมี160คืออะไรวะ อาจจะต้อง ซื้อของพวกนี้ไปก่อน อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะซื้อไปก่อน มาได้มา 6,000 น่ะ พอไหมเนี่ยอ๋อไม่พอละนะครับผมนะไม่พอละไม่พอละหมดละ เหลืออยู่540อันนี้ได้ปะเนี่ย โอ้ไม่พอว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปรวมเศษ ไอตัวนี้ก่อน อุจิวะมาดาระเนี่ยตัวนี้ได้มา4ตัวว่ะคนดู นี่เป็นไงล่ะตึงจัดตึงเปียะ มาดาระระดับ SP บวก แคปไว้ก่อน ได้มา4ตัวเลยทีนี้ อ่ะกดเปลี่ยนไปก่อน กรอบโปรไฟล์ นี่เป็นรหัสแนะนำแปลว่ายิ่งเพื่อนยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ของเยอะเท่านั้นนะ ไอตรงรหัสแนะนำเนี่ย ดูดิโอ้ภาพอย่างสวยคนดู จัดทีมก่อน อัพดาวอัพดาว อัพดาวตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ skill นะฮะ skill 2นี่เดี๋ยวต้องรอปลด skill 4โอเคปลดล็อก skill 4แล้วคนดู นี่ ปลดล็อก skill 4เรียบร้อย แคปไว้ก่อน ตัวตึงจัดตึงเปี้ยต้องแคปไว้ อ่ะ กระเป๋า ไอตัวนี้ได้ใช้ป่าวะเนี่ยอ่ะกาละเอามาก่อนอ่ะ กาละลากเด็กด้วยนะ แน่ อ๋อนี่ไง นารูโตะเนี่ย มาแล้วครับผมนารูโตะ ก็ว่าอยู่มันหายไปไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคอยู่ นารูโตะแจกฟรี อ้าว อ๋อนี่ไง อันนี้ใช้ทำอะไรวะเนี่ยของอัพดาว คาคาชิตอนเด็ก อ้าว ตึงจัดตึงเปี้ย คาคาชิตอนเด็กก็มีนะคนดูภาคเนี้ย ในคิมิมาโร่ นี่ อันนี้อะ ซาสึเกะวัยหนุ่ม โอ้โหภาพโคตรสวย ภาพไม่แตกเลยนะคนดู เดี๋ยวต้องรอโอบิโตะตัวนี้โอบิโตะยังไม่ได้ อ่ะไหนลองไป ตะลุยดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไงไอตัวหยวนตัวนี้มันซื้อไม่ได้ดูดิ มันมีอยู่แค่160เองอะ อ่ะลองดูลองดู โอ้โหดูดิอุจิวะมาดาระ skill หมู่ด้วย โอ้โหดูดิเดี๋ยวต้องรอโอบิโตะวะเนาะคนดูเนาะได้โอบิโตะมาน่าจะตึงกว่านี้เยอะเลยอะ สายฟรีอยู่ได้สบายเลยนะเซิร์ฟเนี่ยคนดู ใครที่จะมาเล่นเป็นสายฟรีอะดูดิโอ้โห skill โคตรเท่ ปังไปหนึ่งทีภูเขาหายไปเป็นลูก โอ้ skill โหดจัด skill สวยเกินคนดู เนี่ย ultimate skill เต็มแล้วครับผม ปาดไปหนึ่งที หายหมดเรียบร้อย ปาดไปหนึ่งทีอันนี้ส่ง quest นะครับผม ส่ง quest เดี๋ยวดู skill มานะของอุจิวะมาดาระคนดู ดูดิ ปูงโอ้โห ภูเขาหายไปเป็นลูกอะคนดู อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบแล้วชอบใจนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมลองมาเล่นดูคนดูเซิร์ฟนี้นะครับผมนะภาพโคตรสวยเนี่ยดูดิตัวละครคือมีแบบเยอะมากเลยนะฮะพวกจิระยะพวกนารูโตะนะครับผมแล้วก็คิลเลอร์บีอะไรเงี้ยดูดิมีหมดเลยซาสึเกะร่างเหี่ยวก็มีนะฮะแล้วก็ทางด้านของนารูโตะนะที่เราเปิดได้เมื่อกี้นี้ทางด้านของไอตัวนางาโตะก็มีนะฮะเพนก็มีโคนันนารูโตะโหมดเซียนนะครับผมอุจิวะอิทาจินะฮะแล้วก็ซาสึเกะกาอาระนะครับผมทางด้านของไอตัว โอบิไอตัวอะไรนะที่มันปลุกสัมภเวสีคืนชีพอะไอตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะผม ของโอโรที่มันอยู่กับโอโรจิมารุอะแน่ ดูเด้ มีหมดเลย ซึนาเดะนะครับผมคิซาเมะเนี่ยมีหมดเลย เนี่ยฮะ ตัวละครเพียบครับผม อ่ะใครที่ชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อหรือว่าจะสแกน QR code นี้ก็ได้นะฮะใครอยากเล่นเนาะ iOS เล่นได้นะฮะ iPhone iPad เล่นได้นะคนดูนะ Android เนี่ยเล่นได้ในคอมพิวเตอร์เล่นได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม